ครับคารวะครูบาอาจารย์ครับเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนขณะนี้ท่านกำลังรับชมรับฟัง รายการใช้หนี้กรรมด้วยธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณ ซึ่งเราทั้งสองรูปจะมาพบกับพวกท่านเป็นประจำวันนี้อาตมาพระครูวินัยทรศิลวิปุญญสิริโกและก็ พระ
อาตมาพระประหลัดชำนาญโสภโน
อ่าเราทั้งสองรูปก็มาพบกับกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็มีธรรมะดีๆมาพูดคุยเพื่อให้ญาติโยมได้รู้ว่าสิ่งใดเป็นอรรถเป็นธรรม วันนี้ก็คิดว่าน่าจะในช่วงกลางจะเป็นพระอาจารย์บุญล้อมสุปัญโย
ครับจากวัดชนะสงคราม
วัดชนะสงครามคืออยู่แล้วชนะสงคราม
ครับผมสร้างไว้เป็นที่ระลึกว่า
ที่ระลึก
ชนะสงครามมาแล้วสร้างวัด เพื่ออุทิศให้ผู้ที่ล้มหายตายจากทหารทั้งหลายที่ล้มตาย
อ๋อ ครับ
ทั้งฝ่ายเราทั้งฝ่ายศัตรูไว้งั้นน่ะเขาเรียกวัดทำวัดสร้างวัดชนะสงคราม
ครับ ก็วันนี้เราทั้งสองรูปก็ มีหัวข้อธรรมที่ว่าสิ่งที่เป็นคุณค่า ในโลกนี้เนี่ย
ครับผม
รัตนะแปลว่า
ของมีค่า
ของมีค่า
จะเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรเป็นพลอยรัตนะ
เรา ครับเราเคยได้ยินแต่คำว่ารัตนตรัย
ครับผมอันนั้นมีสามพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์
อ่า พระสงฆ์วันนี้เรามีรัตนะห้ามาฝากท่านผู้ชม วันนี้เราเอารัตนะห้ามาให้ท่านผู้ชมดูว่ามีอะไรกันบ้างอันที่หนึ่ง
ของมีของมีคุณค่าห้าอย่างหนึ่ง
ของมีคุณค่าห้าอย่างหนึ่งคือพระตถาคต
โอ้เป็นสิ่งที่หาได้ยากด้วย
หาได้ยากยิ่ง
ครับการจะกำเนิดเกิดขึ้นมาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนี่ไม่ใช่ธรรมดา
อ๋อตถาคตนี่แปลว่าอะไรครับอาจารย์
ผู้มายังไงไปอย่างนั้น
ผู้มายังไงไปอย่างนั้น
ครับตถาคตะ
อ๋อและหมายถึงใคร
หมายถึงพระพุทธเจ้า
อ๋อหมายถึงพระพุทธเจ้าของเรา
มาอย่างพระพุทธเจ้า ครับผม
อ่าพระตถาคตหนึ่งนี่คือหนึ่งในรัตนะห้า
เป็น เป็นคำแทนของพระองค์เองเราเราตถาคต
อ๋อคำแทน อ๋อพระองค์เรียกตนเองว่าตถาคต
ครับผม
อ่า
เหมือนเราก็บอกว่าอาตมา
อ๋ออาตมา
ก็คือตัวเราเองนี่เป็นสิ่งที่พ้นที่หาได้ยาก
ครับ ครับ
การที่จะมาเพ็ญบารมีมาเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของง่ายกว่าจะเต็มบารมีสิบประการเนี่ยนะ
ครับ
เพราะนั้นไม่ใช่ของง่าย
เดี๋ยวเราจะมาขยายความว่าแต่ละเนื้อความมีอะไรเราไปดูรัตนะที่สองรัตนะที่สองก็คือผู้รู้แจ้งในคำของตถาคต
ครับผม โอ้มีพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วแสดงธรรมแล้วแต่ผู้รู้ตามนี่
อ่านี่สำคัญ
หาได้ยากก็เป็นเรื่องสำคัญ
หาได้ยากครับต้องมีผู้รู้ตาม รัตนะที่สามคือผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม
ครับที่ปฏิบัติเป็นอรรถเป็นธรรมปฏิบัติตามคำสั่งสอนอย่างแท้จริง
ครับไม่ใช่
ก็ไม่ได้ออกนอกทางลงถนน
ครับ ครับ รัตนะที่สี่คือผู้ประกาศคำของตถาคต
โอ้ผู้แสดงธรรมประกาศคำสั่งสอน
อ๋อนี่ อ่าครับอันนี้ก็คือพระนักเทศน์หรือว่าญาติโยมที่ทำการสั่งสอนธรรม
ครับผม
อ่าสุดท้ายรัตนะที่ห้า ก็คือผู้กตัญญู
ผู้ที่รู้คุณ
ครับผู้ที่รู้คุณ
ได้รับประโยชน์และตอบบุญแทนคุณ
อ๋อครับนี่คือรัตนะห้าประการในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้เรามาขยายความครับอาจารย์
ครับผม
ก็พระตถาคต
ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บอกว่าทำไมถึงหาได้ยาก
ครับ ครับ
เพราะว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านี่เกิดพร้อมกันไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเกิดพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง
พระองค์ใดพระองค์หนึ่งอ๋อ
เพราะนั้นบารมีของโลกนี้แผ่นดินนี้รับไม่ไหวต้องเกิดทีละพระองค์
อ๋อ พระตถาคตนี่มีกี่ประเภทครับพระพุทธเจ้ามีกี่ประเภทครับ
แล้วก็ไม่ได้ มีสามประเภท
สามประเภท มีอะไรบ้างครับ
มีประเภทวิริยาธิกะ
ครับ
ปัญญาธิกะ
ครับ
แล้วก็อะไรอีกนึง
ศรัทธาธิกะ
ศรัทธาธิกะ
<laughs> ช่วยกันช่วย
ของกินไม่กินก็เน่าของเก่าไม่เล่าก็ลืมเหมือนกันนะ
อาจจะเป็นธรรมดาเลยเราออกรายการบ่อยแล้ว
ครับ ครับ
พักผ่อนน้อย <laughs> ก็ประเภทปัญญาธิกะศรัทธาธิกะและวิริยาธิกะอันประเภทพระพุทธเจ้าประเภทไหนครับที่ว่าสร้างบารมียาวนานที่สุด
ศรัทธาธิกะ อย่างพุทธเจ้าของเรานี่เป็นประเภทปัญญาธิกะ
เพราะนี่คือปัญญาก็คือแน่นอนว่าพระองค์พูดง่ายๆคือเฉลียวฉลาดเรียนเร็วเหมือนเหมือนกับนักศึกษาล่ะเรียนสามปีสามปีครึ่ง
ครับ ครับ
อย่างนี้เพราะ
แต่อาจจะบารมีน้อยหน่อยเพราะว่าเกิดในสมัยที่คนอายุน้อย
ครับก็คือรีบรีบไงก็คือพูดง่ายคือพบผู้คนน้อย
ครับผม
พบผู้คนน้อยก็เลยทำให้ช่วยเวไนยที่เคยประกอบบุญกันมาน้อยก็เลยได้ได้น้อย ประเภทที่สองก็คือศรัทธาธิกะ
ศรัทธาธิกะ
ศรัทธาธิกะ
อันนี้ใช้ศรัทธาสู้อย่างเดียวเลย
ครับ
ครับจะทุกข์ยากลำบากไงก็ทำเพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
นี่คือ
ประเภทสุดท้ายก็วิริยาธิกะ อันนี้ก็
ปัญญาธิกะ วิริยาธิกะ
ปัญญาแล้วก็ศรัทธาแล้วก็วิริยะ
อ๋อครับ
วิริยะนี่ใช้ความเพียรมากเหมือนที่อย่างยศอย่าง ในอนาคตการข้างหน้าก็คือพระศรีอริยเมตไตร
ครับผมนี่
จะเป็นพระพุทธเจ้าประเภทวิริยะธิกะ
วิริยาธิกะสมัยนั้นคนจะอายุแปดหมื่นปี
โอ้ แปดหมื่นปีนึกไม่ออก
พุทธเจ้าก็จะเผยแผ่ธรรมหลายหมื่นปีนะ
ครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นประเภทของพระพุทธเจ้าและจริงๆแล้วยังมีมีพระเจ้าอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่มีสาวกเรียกว่าอะไรครับอาจารย์
อ๋อพระปัจเจกพุทธเจ้า
อ๋อพระปัจเจกพุทธเจ้านี่
สามารถตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแต่ไม่สามารถตั้งศาสนาหรือสอนผู้อื่น
ไม่ได้ประกาศศาสนาครับ
ครับไม่ได้สอนผู้อื่นบรรลุตาม
อ๋อครับ พอพระองค์ทรงประกาศธรรมจักรปั๊บ
ครับ
นั่นแหละคือการประกาศพระศาสนา
เทศนาทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้า
ครับมีผู้รู้ตาม แม้จะประกาศเพียงครั้งเดียวก็ถือว่านั่นคือประกาศยังธรรมจักรได้เคลื่อนแล้ว
ครับ อ๋อนี่คือ พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าในการประกาศศาสนา
ครับเอาเป็นอย่างนี้อ่าเรามาดูรายละเอียดที่สอง
ครับ
ผู้รู้แจ้งในคำของตถาคต
ครับผม
ผู้รู้แจ้งในคำของตถาคตเป็นยังไงครับอาจารย์
นั่นก็คือสาวก
สาวก
จะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม
อ๋อ ครับ นี่เขาใช้คำรู้แจ้งเลยนะอาจารย์รู้แจ้งพระองค์ใช้ว่ารู้แจ้งครับ
คือ บรรลุตาม
อ๋อบรรลุธรรมตาม
ครับผม
ก็มีบุคคลสี่สี่คู่
ครับผม
แปดจำพวก
แปดจำพวก
คือพระโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล
ครับนี่คือจำพวกที่หนึ่ง
พระสกทาคามิมรรคสกทาคามีผล
อันนี้คู่ที่สอง
พระอนาคามิพระอนาคามิมรรคพระอนาคามีผล
อันนี้คู่ที่สาม
และสุดท้ายพระอรหัตมรรคและพระอรหัตผล
ครับนี่คือทำสิ้นสุดแห่งกองทุกข์แล้ว
ครับ
นี่คือผู้รู้แจ้ง
นี่ รู้แจ้งเป็นสาวกนี่เรียกว่าสาวกะหรือสาวก
ครับผมเป็นสาวก ครับผู้สดับสาวกนี่แปลตรงๆว่าเป็นผู้ผู้สดับหรือผู้รับฟัง
อ๋อ
อ่าผู้แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็รู้แจ้งตรัสรู้ตามว่าเป็นของจริง
ครับ ครับ
อันนี้หาได้ยากเหมือนกัน
ครับ อ่า
เป็นของมีคุณค่าหาได้ยาก
ครับ รัตนะที่สามเรามาดูเนื้อความกันว่า ผู้ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม
ตามสมควรแก่ธรรมตามภูมิธรรมภูมิฐานของตน
ครับ ครับ
ว่าคนปฏิบัติอย่างนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือคือมีลำดับขั้นตามแบบที่บอกเมื่อกี้
ครับ
โสดาบันก็ปฏิบัติสมควรแก่ธรรมของโสดาบันมีศีลห้าครบอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ เพราะคือไม่ปฏิบัตินอกลู่นอกทาง
นั่นคือ นั่นแหละที่สำคัญ คือถ้า
<laughs> อันนี้สำคัญ
คือถ้าได้เห็นเห็นดวงตาเห็นธรรมแล้วจะไม่ออกนอกทางนอกแนวแล้ว
ครับ
มั่นใจแล้วมั่นคงแล้วปิดเอาบายได้แล้ว
ครับ คือตอนนี้ผมก็เห็นว่าที่มันบอกว่าตัวเองเป็นสาวกสาวกบางทีก็
อืม
ไปไหว้นู่นไหว้นี่แบบที่ไม่ควรไหว้นะอาจารย์บางทีไปไหว้เขาเรียกว่าอะไรอะไปไหว้ต้นกล้วยไปไหว้ต้นตะเคียนไป
ครับผม อืม
ไปไหว้ของที่ไม่ควรไหว้นะผมก็ยังงงอยู่นะครับ
ใกล้ๆวันที่หนึ่งวันที่สิบหกแล้วก็จะมีข่าวประเภทนี้ออกมานำเสนอสังคม
อ๋อ ครับ
ไปอย่างนั้นน่ะคือบางทีก็ไม่ถูกตามศีลตามธรรมนั่นคือไม่สมควรแก่ธรรม
ครับ โอ้รู้สึกว่าเวลาจะไล่เข้ามาก็อีกสองรัตนะคือผู้ประกาศคำของตถาคต
อันนี้สำคัญนะอาจารย์
ยังไงครับ
คือถ้าหากผู้ประกาศธรรมไม่มีคุณภาพ
ครับไปเอาคำของใครมาก็ไม่รู้แล้วมาประกาศอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ แล้วแม้แต่ตัวเองก็ไม่มีคุณภาพเนี่ย
อ๋อครับ
หมายถึงว่าอย่างเช่นคนผอมไปขายยาอ้วนอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ตัวเองก็ผอมมีแต่กระดูกแต่ว่าไปขายยาอ้วนอันนี้
อ๋อ อ่า อ่าครับ ครับ
ตัวเองก็โรคเต็มตัวแต่ว่าไปขายยารักษาโรคอย่างนี้มันไม่ใช่
ครับ รัตนะสุดท้ายคือผู้กตัญญู
อันนี้ผู้ตอบบุญแทนคุณ
ครับ
ตั้งแต่ลูกหลานที่ตอบคุณบุญคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ย
ครับ ครับ
หรือแม้แต่สาวกที่ตอบบุญแทนคุณพระศาสนา
ครับ
ที่ได้รับธรรมคำสั่งสอนแนะนำเป็นคนดีแล้ว
ครับ
ทำความดีตอบคุณ
ครับ
ตอบแทนนี่หาได้ยากนะ
ครับหาได้ยาก
แล้วก็เป็นรัตนะใครมีลูกดีหลานดีนี่โอ้ภูมิใจทั้งตระกูล
ครับ หรือว่ามีรัตนะ
ครับผม
อ่าวันนี้ก็ในเบื้องต้นเราก็ได้ให้องค์ความรู้เรื่องของรัตนะห้าแก่ญาติโยมเดี๋ยวพวกเราสักครู่หนึ่งไปพบกับพระอาจารย์บุญล้อมสุปัญโยวัชรสงครามว่าท่านมีธรรมะและข้อคิดอะไรมาฝากท่านญาติโยมเพื่อเอาไว้ใช้ในการ
ครับผม
ใช้หนี้กรรมอัดกรรมด้วยธรรมะ ขอเจริญพร
ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชม ผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ก็จะขอพูดถึงเรื่องการใช้หนี้กรรม ในหัวข้อว่า จนตลอดไป สำหรับความจนนี้ บางทีก็ไม่ได้ เกิดจากความรู้ความสามารถไม่มีเสมอไป แต่ว่า เพราะการปฏิบัติไม่ถูก คือไม่คำนึงถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า มีแต่วิชาเลี้ยงชีพ รู้ว่าตัวเองมีความรู้ มีความสามารถ แต่ว่าไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มีแต่ วิชาแต่ไม่รู้วิธีใช้วิชา ก็เลยจนทั้งชาติ หรือจนอยู่นาน นั่น ก็แสดงว่า เราจะต้องมีวิธีละกระมัง ในเรื่องนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสแนวเอาไว้ นั่นก็คือเรื่องทิฏฐธรรมมิกถประโยชน์นั่นเอง ก่อนอื่นนั้นก็อยากจะยกตัวอย่าง อย่างน้องชายของอาตมานี่ มีความรู้ความสามารถมากคนหนึ่ง แต่ก็จนมาตลอด จนกระทั่ง อายุ หกสิบแล้ว ก็ยังจนอยู่นั่น เป็นหนี้เขาถึงแปดแสนบาท ถามว่ามีความรู้ความสามารถมีไหม มี ขับรถยนต์ก็ได้ เป็นช่างเครื่องยนต์ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นช่างนาฬิกานี่ มีความสามารถมาก แต่ก็ไม่พอกินไม่พอใช้อยู่นั่นแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เพราะว่า ไม่รู้จักวิชาประคับประคองตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในหลักทางพระพุทธศาสนานั้น ก็จึงมีหลัก ทิฏฐธรรมิกถะประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบันนั้นก็คือถึงพร้อมด้วยความขยัน น้องชายของอาตมานั้นมีความขยัน ขยันทำการทำงาน แต่ว่า เมื่อขยันแล้ว ได้เงินมาแล้ว ไม่มีข้อที่สองคือ อารักขสัมปทาคือรู้จัก เก็บรักษา แล้วก็ไม่มีข้อสมะชีวิตาคือใช้จ่ายทรัพย์พอสมควรแก่ทรัพย์ที่หามาได้ ไม่รู้ว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้รู้แต่ว่า มีความขยันหาเงินมาได้ เมื่อได้แล้วก็ ไม่รู้จักเก็บรักษาอารักขสัมปทาไม่มี หรือมีก็มีน้อยสมชีวิตา นี่ก็ ไม่ค่อยรู้จัก บางทีก็ ซื้อเสื้อมาใส่ราคาเป็นพันก็ซื้อมาใช้ กางเกงราคาแพงๆก็เอามา สวมมาใส่ ในที่สุดเงินทองที่หามาได้ก็ ไม่พอกินไม่พอใช้ถามว่ามีความขยัน ตามหลักที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เอาไหม คือมีความขยันตามหลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยถามว่ารู้ไหม ก็รู้ แต่ว่า เขาปฏิบัติ ไม่ลงตัว คือไม่ถูกต้อง ขาดกัลยาณมิตรคือกัลยาณมิตรตาในข้อสามที่ว่าให้คบบัณฑิต คบ ท่านผู้มีความรู้ผู้มีประสบการณ์เพราะฉะนั้น แม้มีความขยัน ก็จะต้อง รู้จัก ว่าขยันทำแบบไหนขยันทำอะไรทำยังไง แล้วเก็บรักษาก็ต้องรู้จัก สมาชีวิตาก็ต้องรู้อะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้ ไม่รู้จักคำนวณรายจ่ายของ ตัวเอง ว่ารายรับมาเท่าไหร่แล้วค่าใช้จ่ายแต่ละวันแต่ละเดือน ไม่ได้คำนวณรู้แต่ว่าวันนี้ได้เงินมาเยอะก็ใช้จ่ายตามนั้น นี่คือความบกพร่อง เมื่อมีความบกพร่องก็เลย จน จนต่อไป นี่แหละคือใช้หนี้กรรมใช้หนี้กรรมที่ตัวเอง ได้กระทำเอาไว้ได้รับความทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน คนที่ปล่อยเงินกู้ร้อยละสิบบาทร้อยละยี่สิบบาท แถมต้องให้ใช้ให้หมด ทั้งต้นทั้งดอกให้หมดภายใน ยี่สิบสี่วัน แล้วจะเป็นไปได้ยังไงบางทีกู้มาแล้วก็ยังไม่ผลิดอกออกผลอะไร ก็ต้องใช้เขาไปแล้วใช้ไปใช้มาบางทีใช้ได้สิบวันเอาไป ตัดแล้วก็เริ่มใหม่ นี่บางทีก็ไม่ทันใช้ไม่ทัน ครั้นจะไม่ส่ง เขาก็ส่งเขาก็ส่งสมุน คนที่เหี้ยมเหี้ยมมารบกวนอีก ก็ต้องไปกู้อีกเจ้า เอามาใช้ ใช้เจ้าเดิม กู้ไปกู้มาสิบยี่สิบเจ้าเป็นหนี้เขาถึงแปดแสน กว่าจะได้สำนึกก็แปดแสนเสียแล้ว แต่ก็สู้เหมือนกัน สู้ขยันเรียกว่าสุดๆเหมือนกัน จนกระทั่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็เหลือประมาณแสนหนึ่ง ก็ใจเด็ดเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยการแนะนำของ กัลยาณมิตรของท่านผู้รู้คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ที่ทำหน้าที่เป็นนายทุนเงินกู้เนี่ยก็อย่าโหดเหี้ยมอะไรนัก ควรจะให้เขา ได้มีเวลาสักสามเดือนเออก็ยังดี นี่ให้ใช้ให้หมด จะกู้มากน้อยขนาดไหนก็ใช้ให้หมด ทั้งต้นทั้งดอกนี่ก็ประมาณยี่สิบสี่วัน ท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นลูกพระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ก็ควรที่จะคำนึงถึงบาปบุญคุณโทษตรงนี้ด้วย ท่านเกิดมาเป็นมนุษย์ชีวิตทั้งชีวิตครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสได้มาพบกับพระพุทธศาสนา แม้เราจะต้องทำมากินด้วยเงินกู้ก็ตามทีก็ขอให้คำนึงถึง บาปบุญคุณโทษตรงนี้ด้วยเห็นอกเห็นใจผู้ที่ กู้ไปลงทุน เรียกว่าเราจะต้องมีจิตที่ประกอบด้วยเมตตากรุณาด้วย สำหรับท่านที่ต้องการที่จะ ไม่ต้องมาใช้หนี้กรรมด้วยการ เป็นทุกข์เพราะความจน อย่างนี้ดังที่อาตมาได้กล่าวมานี้ ก็ขอให้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นก็คือมีความขยัน มีรู้จักรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ แล้วก็คบเพื่อนที่ดีงามนี่ข้อนี้เลย สำคัญมากๆคือผู้ที่มีความรู้ผู้มีประสบการณ์คอยให้คำแนะนำ ว่าควรจะวางชีวิตยังไงควรที่จะปฏิบัติอย่างไรและสมชีวิตตาก็คือจับจ่ายใช้ทรัพย์พอสมควรแก่ทรัพย์ที่ หามาได้ท่านปฏิบัติอย่างนี้ ท่านก็จะได้ไม่ต้องใช้หนี้กรรมด้วยความทุกข์ทรมาน ที่มีความจนทั้งชาติดังที่อาตมาได้กล่าวมาแล้ว สำหรับวันนี้รายการใช้หนี้กรรมก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอเจริญพร
เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชม ธรรมสาระทางท่านพระอาจารย์มหาบุญล้อมได้แง่คิด เพื่อไปสะกิดใจ ให้เราท่านทั้งหลายละกรรมชั่วทำกรรมดี สิ่งเหล่านี้เนี่ยเห็นชัดเจนแม้แต่ในปัจจุบัน นะพระอาจารย์บางคนนี่คนเราเกิดมาไม่เหมือนกันบางคนรวยบางคนจน
ครับ
บางคนแข็งแรงบางคนขี้โรคบางคนสวยบางคนขี้เหร่บางคนมีปัญญาบางคนปัญญาน้อย
ครับ โอ้ครับ ครับ
บางคนถูกหลอกเป็นประจำนั่นคือเรื่องของกรรมที่ทำมาเช่นกัน
ครับ วิบากกรรมเก่า
ครับผม นี่คือเรื่องของการใช้หนี้กรรม ทั้งกรรมดีกรรมชั่วคือกรรมนี้เป็นคำกลางกลาง
กรรมกลางแต่คนเขามักเข้าใจว่าเป็นออกไปทางลบๆนะ
ครับกลายเป็นเวรกรรมซะมากกว่า
<laughs> ครับ
ถ้าใส่เวรกรรมนี่คือไม่ดีแล้วแหละ
ครับ
นะแต่กรรมนี่คือการกระทำ
ครับ
ทำที่เรียกว่ากุศลกรรม
ครับ
ทำไม่ได้เรียกว่าอกุศลกรรม
ครับ
เรียกง่ายๆว่ากรรมดำกับกรรมขาว
ขาว
กรรมดำก็คือมีผลเป็นทุกข์
ครับ
กรรมขาวก็มีผลก็คือเป็นสุข
เป็นสุข
นี่คือเรื่องของกรรมการกระทำเนาะ
ครับ กรรมกอไก่รอเรือสองตัวแล้วก็มอมา
ครับผม
อืม
แปลว่าการกระทำนั่นแหละทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอะไรก็แล้วแต่เป็นกรรมทั้งนั้นแหละ
การกระทำ ครับ ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างที่ กระทำไปไม่ว่าทางกายวาจาก็ดีมโนก็ดีทางใจก็ดีเนี่ย
ครับ
มันล้วนมีผลเขาเรียกเป็นผังมาปรับเขาเรียกวิบากกรรม
ครับผม วิบากกรรม
วิบากกรรมที่เรียกว่าไตรวัฏสามคือ
ครับ
กิเลส กรรมวิบาก
ครับวิบากก็คือผลรับนะ
ครับ
จะรับดีรับชั่วก็ก็เป็นวิบากเหมือนกันคือแปลว่าผลรับนะวิบาก
ครับ ครับ
บางคนนี่เราบอกเอาไปปนกันลำบาก
อ้าวครับ
วิบากคือผลที่ลำบากก็ไม่ใช่นะคือวิบากมีทั้งดีทั้งไม่ดีเพราะนั้นการทำกรรมนี่คือกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม
ครับ ครับ ครับ
คือกุศลกรรมบทสิบอกุศลกรรมบทสิบนี่แหละเพราะนั้นเราทำกรรมกรรมทางกายกายกรรมสามก็คือการลักขโมย
ครับ ครับ อ่าทำไม่ฆ่าสัตว์
นะ การฆ่าสัตว์การพูด
ทำไม่ประพฤติผิดในกาม
นั่นน่ะ
อ่าแล้ววจีล่ะครับ
วจีก็พูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อ
ครับแล้วมโนล่ะครับ
มโนนี่คือคิดวินิจพิจารณาพยาบาท
อ่า ไม่คิดโลภผู้อื่น ไม่คิดโลภผู้อื่นไม่พยาบาทผู้อื่น
ครับ พยาบาทอาฆาตจองเวรกัน
อ่าครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันมีฝากไว้ก่อนนะโอฬารนี่คือ
ครับอ๋อ อ๋อครับครับความไม่อ่อน
คือบางทีมันพยาบาทกันนี่ข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียว
<laughs> ครับ ครับสุดท้ายคือ
เอ๊ะ
สัมมา
เห็นผิดทำนองของนามกับสัมมาทิฏฐินี่นะ
อ่า อ่าไม่มีสัมมาทิฏฐิอย่างนี้ครับ
ครับผม
เอ้ยพูดถึงเรื่องการพยาบาทนะอาจารย์ก็ทำให้ตัวอย่างที่เอาไว้เห็นเห็นเลยนะครับก็คือเรื่องของท่าน
ครับ
อดีตคือของเทวทัต
พระเทวทัต
อ่าที่ผูกโกรธพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผม
ตั้งแต่ครั้นเมื่อเป็นพ่อค้า
อ๋อเสรีวะ
ขายของเล่
ชื่อพ่อค้าเสรีวะ
<laughs> นั่นแหละปฐมปฐมชาติแรกเลยที่เกิดการจองเวร
พยาบาทกันครั้งแรก
ครั้งแรกนั่นแหละครับ
โอ้นี่ก็คือมีมีมีเหตุการณ์ยังไงพระอาจารย์
ก็ในภพชาตินั้นแหละ
ครับ
พระพุทธองค์เนี่ยเกิดเป็นคนขายของเป็นคนหนุ่มพ่อค้าหนุ่ม
อ๋อเป็นวานิชเป็นพ่อค้านม
อ่าเป็นวานิชหนุ่มก็คือไปขายของในหมู่บ้าน
ครับ
ก็คงจะไปพร้อมๆกันแหละก็คนที่สูงวัยก็คือท่านเทวทัตที่มีอายุมากกว่า
อ๋อเป็น ครับผม
อ่าก็ไปขายของกันก็เหมือนกับสมัยที่เราเห็นคนมาขายของในหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะอ่า
ครับผมก็ไปเล่ขาย
ปรากฏว่าการเลขขายพ่อค้าแก่นี่ก็แกก็ไปถึงก่อน
ครับเดี๋ยว
แกก็ไปเจอยายกับหลาน
ครับ
หลานก็ร้องรบเร้ายายว่าอยากจะได้ของเล่น
อ๋ออยากได้ของเล่นอยากได้ของประดับอยากได้สิ่งของที่พ่อค้ามาขาย
นี่ ทำนองนั้นยายก็บอกโอ้ไม่มีอ่าอย่างนี้ยายบอกไม่มีเราลูกเอ้ยเรามีแต่ถาดเก็บถาดเก่าๆ
ยายอยากได้อยากได้อยากได้ อ๋อไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์มีแต่ถาดเก่าๆอันหนึ่ง
แล้วจะทำยังไง
ก็ยายก็เลยทนการรบเร้าไม่ไหวก็เลยเอาถาดมาให้พ่อค้าผู้สูงวัยดูครับ
อ๋อสงสารหลานอยากอยากให้หลานได้ของเล่น
ครับ ก็พอมาถึงพ่อค้าเห็นปั๊บเอ๊ะมันหนักๆนะแต่พ่อค้าบอกโอ้ยเป็นของไม่มีราคาเหวี่ยงทิ้งเลย
ครับ โอ้พ่อค้านี่จับรู้แล้วมันหนักๆเพราะว่าพวกนี้เขาค้าขายก็จะรู้
อ่าอ่า อ๋อ
อะไรมีราคาอะไรไม่มีราคา
ครับเขาเหวี่ยงทิ้งเลยถาเป็นภาษาโรงรับจำนำเขาเราจะเก็บใกล้หรือเก็บไกล
ครั้บ อ๋อ
เก็บใกล้ก็คือโยนไปแล้วเก็บใกล้ๆไกลก็คือขว้างไปไกลแล้วเดินไปเก็บเอาเอง
ครับผม อืม
คือพ่อค้าแกทำเนียน
ทำของ ทำของไม่เหมือนของไม่มีค่าแต่รู้ในใจแล้วแหละว่าไอ้นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วถาดทองคำแท้ๆหวังกดราคาก็นะเนี่ย
ครับ ครับ อ่า <laughs> พอปรากฏว่า ลดราคาก็ทำเนียนก็เดินไปไม่มีค่าไป
ครับ ครับ
พอค่อยหลังมา ก็ถึงข่าวที่พ่อมานพหนุ่มมา
อ๋อพ่อค้าคนที่สองมา
มาหลานก็ลบเล้าอีก
อยากได้นะยายอยากได้สวยทั้งนั้นเลยอยากได้ของ
จ้า อ่ายายก็บอกโอ้ลูกเอ้ยหลานเอ้ยเมื่อกี้เราก็ยายก็ทำให้ดูแล้ว ของเราไม่มีราคาอะไร
ครับเงินก็ไม่มี
อ่า ไม่มีแต่ว่าเนื่องจากจิตใจที่เป็นเมตตาพ
ครับรั่กหลาน
อค้าหนุ่มก็เลยบอกว่า อ่าไม่เป็นไรยายเอามาดูซิมีอะไรเอามาดูก็ ยายก็เลยไปหยิบถาดใบนั้นมา
ใบเดิมนั่นแหละ
ใบเดิม
ครับผม
พอพ่อค้าหนุ่มรับปั๊บโอ้ยมันมันหนักจังยายก็เลยขออนุญาตขูดขีดหน่อยนะ
อ๋อเป็นการทดลองทดสอบ
ทดลองทดสอบพอขีดปั๊บโอ้โหแสงประกายปึ้งแตะตา
ครับผม บอกยายอันนี้มันไม่ธรรมดานะมันถาดทองคำ
ไม่ธรรมดา หมดยกหมดให้ก็ยังไม่พอ
โอ้ยของมาขายนี่ทั้งหมดนี่
ไม่พอ
ไม่พอคุณค่ากับถาดของใหญ่
ถาดแบบนี้ยายโอ้มานพเธอเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตถ้าอย่างนั้นยายให้เธอ
ครับผม ให้เธอ
ให้เธอเลย
ครับผม
มานพก็เลยบอกโอ้ถ้าอย่างนั้นก็เอาของนี้ไปให้หมดเลยยาย้
โอ แลกเลย
<laughs> แลกเลย
เพราะว่าถาดทองคำมีคุณค่ากับมากกว่าของที่นำมาขายอีก
อะไร ครับพอจากนั้นก็ท่านมานพหนุ่มก็เดินไปที่ท่าน้ำก็ขึ้นเรืออ่ามามาเรืออ่ะกลับ
อ๋อกลับแล้ว ขายของได้แล้วก็กลับสิครับ
อ่า พอตอนตกเย็นคอยเย็นหน่อยพ่อค้ามานพแก่นี่มีอายุอายุก็ทำเนียนมาอีกมามายายมาเอาเอาถาดมาเดี๋ยวฉันจะช่วยซื้อให้
อ๋อย้อนมาอีก
<laughs> ย้อนไปมาตีกิน
กะ โอ้อันตรายนะ
ปรากฏว่ายายก็บอกโอ้ยเธอนี่มันไอ้พ่อค้าเจ้าเล่ห์
ไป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 
<laughs> ไปไปไปฉันรู้ความจริงแล้วมันเป็นถาดถาดทองคำอ้าวแล้วอยู่ไหนล่ะฉันขายให้มานพหนุ่มไปแล้ว
อ้าว
อ้าวโหนั่น
มันต้องเป็นของฉันที่ฉันเห็นก่อน
<laughs> ล้มไปฟุบหนึ่ง
ครับผม
โมโหล้มฟุบหนึ่งพอตื่นมารีบวิ่งไปที่ท่าน้ำไปตาม
โอ้โห อุตส่าห์เก่งเก่งกำไรเอาไว้ไม่ได้สลบเลยใช่ไหมล้มเลยนะ
<laughs> ตลก พอไปทันกันที่ท่าน้ำก็พระบริษัทก็นั่งเรือข้ามไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ไอ้นั่นก็บอกกลับมากลับมากลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาเดี๋ยวนี้
ออกเรือไปแล้ว ครับผม
<laughs> พระบริษัทบอกไอ้คนแจเรือไม่ต้องกลับไปเลย
ครับ
เจ้าพ่อค้าผู้มีอายุก็เลยเอามือก้มกับกำไสมาหนึ่งกำ
โอ้ที่ท่าน้ำนั่นแหละ
ที่ท่าน้ำนั่นแหละด้วยความโมโหมาก
ครับ
ก็เลยบอกว่าในมือเราเนี่ยในมือเรากำเม็ดทรายกี่เม็ดเนี่ย
ครับ
เราจะจองล้างจองผลาญไอ้เจ้ามานพหนุ่มนี่ไปเท่ากับเม็ดทรายที่อยู่ในมือเรา
อ๋อไปทุกภพทุกชาติ
ครับ
ว่ามาทำลายผลประโยชน์ของฉันของที่ฉันควรจะได้แต่ตัวเองก็ขี้โกงแล้วไง
ครับ ครับนี่คนพาลมันไม่รู้ตัวหรอก
ครับผม อ๋อเนี่ยเป็นปฐมบทแห่งการโกรธพยาบาทของพระเทวทัตกับพระพุทธเจ้า
และผูกเวรครับครับก็ชาตินั้นแหละทันที เขาเรียกว่ากายแตกแตกกายเลย
โอ
คือหัว้ใจวายตาย
ครับผม
ตายทับนรกแยกออกสูบลงไปเลยครับตกเพราะว่าด้วยอารมณ์โกรธก่อนตายไง
อ๋อ ครับผม
โมโหไงตกนรก
นะอกุศลเข้าแทรกเพราะได้ความโกรธความพยาบาท
ครับ ครับ
ข้ามภพข้ามชาติมาตามพยาบาทพระพุทธเจ้าทุกภพทุกชาตินะ
ทุกคนถ้าเจอพระเจ้าชาติไหนจะจะจองเวรพระเจ้าชาตินั้น
โอ้โหนี่
ถ้าไม่เจอก็เป็นคนดี
โอ
ก็มันแปล้กดีนะครับแรงพยาบาทมันน่ากลัวมาก
เจอเจอเจอคู่เวรคู่กรรม
เจอคู่เวรคู่กรรม
อืมครับผมนี่อันตรายมัน
อย่างนี้ นี่อันตรายฉันถึงบอกว่าญาติโยมทั้งหลายนี่อย่าได้ผูกโกรธใครเด็ดขาดเลยครับ
ให้อภัยกันเสีย
ให้อภัยกันอย่าผูกโกรธฮะ
ครับผม
คนเรานี่สำคัญมากทะเลาะประชุมกันทะเลาะกันได้ฮะแต่ก็ต้องพออย่าให้ข้ามวันฮะ
เห็น อ๋อทะเลาะกันในประเด็นไม่มีปัญหาแต่อย่าอาฆาตกัน
ในประเด็นครับ อย่าอาฆาตกันอย่างนี้สำคัญมาก
อย่าผูกโกรธกัน
ครับ
เหมือนกากับนกเขานี่ก็ยังทะเลาะกันถึงทุกวัน
อ่านี่ครับเดี๋ยว
งูเห่ากับพังพรนี่หมีกับไม้คออย่างเงี้ย
อ๋อครับนี่ อ๋อแล้ว
อันนี้ข้ามภพข้ามชาติเลย
เอ๊ะแล้วงูเหลือมกับเชือกกล้วยเกี่ยวไหมครับ
อันนี้ก็น่าจะมีประวัติเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราลองมาตามสืบค้นมานะครับ
ครับผมแต่ไอ้กากับนกเขานี่ตีกันตลอดเจอกันไม่ได้จน
ตีกันตลอดครับ
นกเขาต้องหากินกลางคืน
อ๋อ
เพราะอีกานี่คาบข่าวไปแจ้งข่าวก่อนได้พวกก่อน
อ๋อ
นี่ ใส่ร้ายกัน
อ่า นี่เป็นการตัวอย่างของการผูกโกรธอาจารย์ครับขออนุญาต
ครับผม
วกเข้ามาในสถานการณ์ปัจจุบันนิดหนึ่ง
ครับ
มีพวกเราก็เป็นสังคมพระที่ทำงานเผยแผ่ทางอินเทอร์เน็ต ตอนนี้ก็มีโครงการอะไรนะไอ้
ครับผม
Single Gateway
หมายความว่า
ปรากฏว่าก็คือเป็นช่องทางควบคุมการจราจรทางข้อมูลข่าวสารด้วยทางเดียว
อ๋อ
Gateway คือประตูใหญ่
ครับผม
Single คือทางเดียว Single Gateway ทางเดียว พูดง่ายๆก็ ประเทศไทยต้องการการควบคุมการ เอ่อเขาเรียกว่าส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตกัน
เพื่อที่จะเช็คได้
ครับ
มีประเทศไหนเขาใช้แบบนี้มั้งครับ
ก็เกาหลีเหนือ <laughs> ประเทศจีนครับสองประเทศนี้ที่เป็นพวกเรียกว่าการปกครองระบบการปกครองอย่างล้าหลังอยู่
เกาหลีเหนือประเทศจีน ครับ ครับผมคือ
เป็นการไปไปกดหัวอยู่ กดความคิด
คือห้ามห้ามห้ามดูสิ่งที่เขาไม่ให้ดูเขาสามารถห้ามได้
ครับ ครับ
จำกัดสิทธิ์ได้
ที่ผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมไปเห็นคนคนหนึ่งแสดงความเห็นว่า
ว่า
โครงการ Gateway เนี่ยนะ Single Gateway เนี่ย
ครับผมครับผม
ก็วันนี้เราให้ข้อคิดในเรื่องของรัตนะห้าแล้วก็ธรรมะข้อคิดจากอาจารย์บุญล้อมสุปัญโยวัชรสงคราม ก็คิดว่าคงเป็นสาระอันยิ่งที่ให้ญาติโยมทั้งหลายได้เอาองค์ความรู้นี้ไปประพฤติใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อ ใช้หนี้กรรมเก่าคือวิบากกรรมเก่าตัดหนี้กรรมเก่าแล้วก็อย่าไปอย่าอย่าไปสร้างวิบากกรรมใหม่ขึ้นมา
ครับผม
วิบากกรรมที่เป็นอกุศลวิบากกรรม สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอกราบคารวะครูบาอาจารย์ ก็ขอเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการใช้หนี้กรรมทางสถานีโทรทัศน์ ดับเบิลยู บี ที วี ทางวัดยานนาวา เพราะด้วยบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังธรรมะได้ดูธรรมะก็ขอให้บุญกุศลนี้น้อมนำ สู่ครอบครัวของญาติโยมทุกๆท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวแล้วก็อุทิศส่วนบุญนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรคู่กรรมคู่เวรสรรพสัตว์น้อยใหญ่ในภพสามทั้งหลายใครมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ใครที่มีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปและมีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารพบกันใหม่ในคราวหน้า ในทางสถานีโทรทัศน์ ดับเบิลยู บี ที วัดยานนาวาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาขอเจริญพรทุกๆท่าน
ก็เจริญพร